สปริงไม่ตีกลับครับเป็นไรครับมาดูกันครับ เรามาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรครับ นี่ครับหักนะครับตัวนี้ครับมีตัวดีครับมีตัวเสียครับคือหักนะครับนี่ครับ ขาหักขาหัก เปลี่ยนแล้วก็หมุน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  ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยครับ สปริงไม่ตีกลับครับเป็นไรครับมาดูกันครับ สปริงครับสปริงเลื่อยไม่ตีกลับครับเป็นไรครับ ดูกันนะครับ รื้อดูครับรื้อดูครับ นี้อย่าดึงออกนะครับ ตัวนี้ถ้าดึงออกแล้วเท่ากับเปลี่ยนใหม่นะครับ ดึงออกแล้วเอาเข้าไม่ได้ตัวนี้เข้ายากครับสปริงแข็ง ดูครับสปริงที่มันเสียดีดไม่กลับคือตัวข้างในนะครับ ตัวข้างในตัวข้างในครับ เรามาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรครับ นี่ครับหักนะครับตัวนี้ครับ หักอย่างนี้คือไม่สามารถแก้ไขได้ เราก็ต้องทำไงครับ เปลี่ยนใหม่ครับ <laughs> ง่ายดีครับเปลี่ยนใหม่ นี่คือเปลี่ยนตัวนี้ใส่นะครับนี่ตัวดีครับนี่ตัวเสียครับคือหักนะครับนี่ครับ ขาหักขาหัก เปลี่ยนตัวนี้ใส่ครับ โอเค เราก็ เอาน้ำมันใส่หน่อยนะครับ กันไว้ครับเดี๋ยวสนิมกินนะครับเอาลงครับ ลงนะครับ ให้เข้าร่องนะครับนี่ครับมีร่อง นี่ให้เข้าร่องตัวนี้ครับ กึบนะครับเนี่ย นี่ก็ผูเข้ามาแล้วก็ ตัวนี้ลงครับ แล้วก็ม้วนเชือกเข้าไปนิดนึง แล้วก็เอามาขึ้นตรงร่องนี้นะครับม้วนเชือกเข้าไปแล้วก็มาขึ้นตรงร่องนี้ไว้ก่อน แล้วก็ เอาตรงลงตรงนี้นะครับพอมันมีเดือยอยู่ตรงนี้ กึ้มลงไปนะครับ ลงไหม นี่เรียบร้อย ลงแล้ว ลงแล้วเราก็ล็อกก่อนนะครับนี่เอาตัวนี้เข้าครับ เดือยครับตัวนี้ครับให้เข้าตรงร่อง ตัวนี้นะครับร่องนี้ให้เข้ากับสปริงตัวนี้ แรมแกม ล็อกครับ ล็อกไปก่อนนะครับ คราวนี้มาดูครับวิธีเอาสาย ตึงสายนะครับวิธีตึงสายครับของหนุ่มไทยครับ เราจะเข้ามาตรงร่องนี้นะครับนี่ร่องนี้ เชือกสายดึง แล้วก็หมุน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  สัก3รอบก่อนนะครับ เอาสัก3รอบก่อน ดึงสายออกมาปล่อยเข้าครับ นี่คือยังไม่ตึงพอนะครับเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ตึงพอ เอาอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ เอาอีกรอบหนึ่ง เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับกลึบ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ หนุ่มไทก็คือเก่าครับ เฮาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หนุ่มไทก็คือเก่า ขอฝากเป็นลูกอยู่บ้านเป็นบ้านอยู่สวนคือเก่าครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหางครับ ร่ำรวยร่ำรวย สู่ผู้ทุกคน หนุ่มไทกล่าวคำว่า สวัสดีครับ